เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับศึกดวลเซิร์ฟจีนประจำสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีตัวอะไรโหดๆบ้างนะครับเจ๋งๆบ้างนะซึ่งต้องขอบอกเลยครับสัปดาห์นี้โหดมันอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวจะโหดขนาดไหนนะครับเริ่มจาก4ทีมสุดท้ายก่อนละกันนะครับผมเริ่มจากทีมที่แพ้นะครับผมนี่ครับทีมที่แพ้นะครับพลังอยู่ที่12ล้านนะครับนี่ทีมฝั่งฮีโร่ก่อนนะครับมีมูเมงเอามูเมงมาลงด้วยนะครับก็น่าจะเอามาเป็น skill พวกฟื้นคืนชีพอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีกระหน่ำให้เพื่อนแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะฮะ <laughs> อาจจะมาใส่ให้ตัวครบเฉยๆนะครับผมแล้วก็หวังจากพวก skill มันเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนของพวกซอมบี้แมนนะครับซิลเวอร์แฟงนะครับผมกาโร่นะครับเน้น damage มาเลยนะครับแฟลชประกายแสงนะครับแล้วก็ซูเปอร์ดาร์กนะครับเอามาแทงนะครับผมส่วนอีกทีมนึงนะครับที่แพ้เนี่ยจะพลังอยู่ที่12ล้านตีเป็น13ล้านแล้วกันนะครับก็มีอมวยเหมือนเดิมเลยนะครับ มีซอมบี้แมนนะครับผมมีซิลเวอร์แฟง มีแฟลชประกายแสงนะครับมีซูเปอร์ดาร์กเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีกาโร่นะครับจัดทีมก็คล้ายๆกันนะครับไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับน้องอมวยนี่ก็ยังเป็นขวัญใจเซิร์ฟจีนอยู่เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูของรอบ4ทีมสุดท้ายสักทีมหนึ่งดีกว่านะผมว่าทีมนี้เนี่ยพลังเขาค่อนข้างใกล้เคียงกันและน่าจะค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับนี่ครับอีกทีมหนึ่งพลังอยู่ที่13ล้านนะมีน้องหมวยเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเป็นกรอบแดงหมดเลยนะครับผมเนี่ยนอกนั้นตัวก็จะคล้ายๆกันนะต่างกันแค่มูเมงไรเดอร์กับกรอบแดงเท่านั้นนะครับก็พลังห่างกันประมาณ1ล้านกว่าๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสู้กันได้สูสีขนาดไหน เริ่มแล้วครับผมมาครับเริ่มจากฝั่งซ้ายได้เปิดก่อนนะครับมูเมงใส่กระหน่ำให้กาโร่นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่ากาโร่เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับ มาแล้วครับกาโร่ได้ ulti ก่อนเลยครับปุงปังปุงปังปุงปังโอ้โห damage 7ล้านกว่านะครับ ฝั่งขวานี่ตายไป1แล้วนะครับตอนนี้แฟลชประกายแสงยังทำอะไรมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับกาโร่ตีกระดูกหักสีทองไปแล้ว1ทีนะครับแฟลชประกายแสงฝั่งซ้ายเปิดบ้างครับโหซิลเวอร์แฟงฝั่งขวานี่แทบสิ้นใจไปแล้วนะครับ ฝั่งขวานี่รู้สึก damage ยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับกาโร่ฝั่งขวาเอาคืนบ้างครับผมเปี้ยงโอ้โห damage อย่างหนักครับผม เรียบร้อยครับ5-5ครับตอนนี้ซอมบี้แมนล้มไป1ทีแล้วนะครับฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็ล้มตามไปเหมือนกันครับจังหวะนี้ไม่น่าจะรอดครับ ประกาย แฟลชประกายแสงยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ซอมบี้แมนกับซอมบี้แมนหวดกันเองแล้วครับซิลเวอร์แฟงโดนไม้รอบนี้เรียบร้อยครับซิลเวอร์แฟงเดี้ยงไปอีกหนึ่งครับ โอ้ซอมบี้แมนก็ยังใช้ได้อยู่ครับตียังไม่ค่อยสะกิดเท่าไหร่ซุปเปอร์ดาร์กนี่ยืนหลังทั้งคู่เลยนะครับอุดช่องโหว่นะครับผม กันโดนล้วงหลังนะครับ เรียบร้อยครับกาโร่สวนคืนไปตายยังเขียด <laughs> แฟลชประกายแสงจัดหนักครับรอบนี้โอ้โห เอาครับกาโร่ก็ยังตีสวนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับสำหรับฝั่งซ้ายนะฮะ ยังได้อยู่ครับโอ้โหเอาเรื่องครับเรียบร้อยครับเหลือ2ตัวเท่านั้นนะครับกาโร่จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ เปี้ยงโอ้ไม่ตายครับ ยังเหลือครบครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ ฝั่งขวาก็ชนะไปนะครับฉิวเฉียดนะครับถ้าเมื่อกี้นี่กาโร่นะครับได้มีสิทธิ์ ulti สักทีหนึ่งนะผมว่าไม่แน่นะครับมีลุ้นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูคู่ชิงของฝั่งฮีโร่กันก่อนดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันฮะมาแล้วครับโอ้โหก็มวยนี้ข้าไม่ได้ตั้งใจ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะโหดขนาดไหนนะแฟลชประกายแสงเปิดก่อนครับยังไม่ค่อยสกิดเท่าไหร่นะกาโร่สวนคืนไปทีหนึ่งแฟลชประกายแสงก็บอกว่าสกิดเบาๆคันๆนะครับผม เจอคิงสระโขงเข้าไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหคราวนี้เลือดไหลเป็นน้ำครับผมโอ้โหคิงก็ไหลเป็นน้ำเหมือนกันเรียบร้อยครับไปก่อนชาวบ้านเขาเลยครับจังหวะนี้ กาโร่เอาคืนให้เพื่อนครับเปี้ยงโอ้โหเกือบหมดทีมครับน้องหมวยนี่ไปก่อนเพื่อนเลยครับโอ้โหต่างคนต่างแรงจริงๆครับคู่ชิงคู่นี้ครับ วัดกันไม่ได้เลยครับ แต่ว่ากระบองเหล็กยังยืนหน้าแบบชิวๆเลยนะครับยังแบบสบายๆนะเลือดไม่ลดเท่าไหร่นะแต่ damage นี่ยอมรับเลยทั้งสองฝั่งแรงทั้งคู่ครับ หวังผลกันได้ทั้งสองทีมเลยนะครับจังหวะนี้เอาละครับซอมบี้แมนใส่กระบองเหล็กแล้วนะครับดูครับยิงเข้าขนาดไหนครับเปี้ยง โอ้โหนึกว่าสะกิดครับ แทบไม่ลดนี่กระบองเหล็กตีคืนหวดคืนก็ให้หวดไปหนึ่งทีโอ้โหหวดเป็นก๊อปเลย <laughs> เนี่ยครับกระบองเหล็กไม่เข้าเซิร์ฟไทยสักทีหนึ่งนะผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แบบว่า ก็ยังเล่นได้เรื่อยๆนะยังโอเคนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่เน้นจัดทีม combo กับตัวอะไรเลยนะยืนกระบองเหล็กเดี่ยวๆเลยนะครับเอามายืนแทงยืนตีนะครับเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้าปั้นดีๆนะ เอาละครับกาโร่ครับจังหวะนี้ยังไงครับ ยังไงครับโอ้โหไม่ล่วงครับเอาไม่ลงครับยังเอาไม่ลงครับกาโร่ลงเองหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับกาโร่ลงไปแล้วครับ <laughs> เอายังรอดครับโอ้โหซิลเวอร์แฟงไปก่อนครับกาโร่นี่เหลือเสี้ยวเดียวนะครับ กระดูกแตกทั้งคู่ครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม ยังได้อยู่ครับกระบองเหล็กนี่ยืนแบบชิวๆเลยนะฮะ ดูดิครับ เลือดเหลือครึ่งหลอดครับดูครับจะไปก่อนเพื่อนี่หวดก่อนเลยซอมบี้แมนก็ซอมบี้แมนเถอะ โอ้โหนี่ครับหวดเป็นลูกขนุนเลยครับจังหวะนี้ <laughs> นี่ขนาดแทงนะ Super Dark ก็ Super Dark เลยนี่ครับ Super Dark กับ Super Dark ชนกันเองครับจังหวะนี้ทุ่มเลยครับผม เรียบร้อยครับโอ้โหยังไม่ตายครับ Super Dark เอาคืนบ้างครับ ไปยังโอ้โหไม่สะกิดนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ Super Dark ไปเองครับ ซ้ายนี่มีสิทธิ์แพ้สูงเลยครับตอนนี้แฟลชประกายแสงตัวเดียวจะยื้อชีวิตอยู่ได้หรือเปล่านี่กระบองเหล็กหวดไปทีครับ ดู damage กาโร่นะครับผมเปี้ยงโอ้โห โหดจริงๆครับไม่ต้องพูดมากเลยครับจังหวะนี้ ไม่น่ารอดครับติดกระดูกหักสีเหลืองด้วยนะครับ เปี้ยงนัดเดียวจริงๆครับอันนี้รู้จักนัดหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยนะครับผมสำหรับฝั่งศึกดวลฮีโร่เซิร์ฟจีนนะครับผมมาดูฝั่งปีศาจกันบ้างดีกว่านะครับ4ทีมสุดท้ายฝั่งที่แพ้นะครับ พลังอยู่ที่14ล้านนะครับผมนี่มีราชาน่านฟ้าหูกรอบแดงหมดเลยนะครับโกเคสึด็อกเตอร์จีนัทนะครับเกโลเกโลนะครับ แล้วก็จะมีโกลิบาสนะครับแล้วก็ด้วงนะครับที่เป็นกรอบแดงเหมือนกันนะครับผมฝั่งขวาเนี่ยทีมที่แพ้นะครับก็เป็นกรอบแดงเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับพลังอยู่ที่15ล้านนะครับโอ้ถือว่าไม่ใช่เล่นนะครับมีโบลอสนะครับผมมีนกยูงนะครับหรือว่าฟีนิกซ์นั่นเองนะครับที่เป็นสายจ่อหลังนะครับมีโกลิบาสเหมือนกันเลยแล้วก็ด้วงเกโลเกโลแล้วก็โกเคสึนะครับผมส่วน2ทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูพลังกันดีกว่านะครับโอ้ทีมนี้พลังเกือบ 20M นะครับหรือ20ล้านนั่นเองนะครับกรอบแดงทั้งหมดนะครับแต่ว่าฟีนิกซ์เนี่ยแค่3ดาวเท่านั้นนะครับแล้วก็เกโลเกโล4ดาวนะครับจะมีด้วงนะครับ มีเมลซากาดนะครับผมมีโกเคสึและโบลอสนะครับส่วนอีกทีมนึงเนี่ยพลังอยู่แค่16ล้านนะครับห่างกันถึงประมาณ3ล้านกว่าๆนะครับหรือเกือบ3ล้านประมาณนี้นะครับตัวละครก็ไม่ต่างกันมากจะมีต่างกันแค่วัคซีนแมนเท่านั้นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มแล้วครับผมใครได้เปิดก่อนได้เปรียบครับรอบนี้เมลซากาได้เปิดก่อนเลยครับเปี้ยงโอ้โหเหมือนสกิดครับฟีนิกซ์นี่แทบไม่ได้เหมือนสกิดเอาละครับเกโลเกโลเปิดบ้างครับผมเปี้ยงโอ้หายไปกับจักรวาลครับเปิดขึ้นมา เลือดแทบไม่สกิดนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามีพวกเกโลเกโลหรืออะไรพวกนี้เนี่ยที่มัน ช่วยช่วงต้นเกมได้เยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟนอกนะครับ 2-3 turn แรกเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นเลือดลดกันมากเท่าไหร่นะครับจะไปเห็นผลจริงๆคือ turn ที่3นะครับเนี่ยครับดูอย่างว่าโบลอสแบบว่าหนักๆเอาตายไปเลยครับด้วง <laughs> กำลังจะพูดเลยครับนี่ครับโกเคสึก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรียกได้ว่าทั้งอึดทั้งแรงนะครับ ผมก็รออยู่นะครับตอนนี้ตั๋วดำทั้งใจผมให้โกเคสึไปแล้วนะครับเมลซากาดูนะครับเมลซากานี่จริงๆไม่ใช่ตัว damage นะครับโอ้โหแต่ก็สามารถ ทำให้ฟีนิกซ์นี่กระหายเลือดได้เลยนะครับโกลิบาสเปิดบ้างครับจังหวะนี้ไม่เท่าไหร่นะครับมีดีที่ passive นะครับสำหรับโกลิบาส เกโลเกโลคือบ้างครับเกโลเกโลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัว meta นะครับที่น่าจับตามองนะครับทำให้ทีมของเราเนี่ย อึดมากๆนะครับผมซอมบี้แมนนี่ไม่ติดฝุ่นนะครับ เรียบร้อยครับโบลอสหวังผลครับจังหวะนี้เปี้ยงโอ้โหปีกหักดีครับ เรียบร้อยครับแต่ว่ามีตายเกิดนะครับ โกเคสึซ้ำครับรอบนี้โอ้โห มาแล้วครับเมลซากาดโอ้โหได้แค่สกิดโกเคสึบอกทำอะไรพี่ โกเคสึเอาคืนบ้างครับจังหวะนี้เปี้ยงโอ้โห เลือดหายไปครึ่งหลอดเกือบทั้งทีมนะครับยังดีว่าดวงอึดนะครับก็เลยไม่เท่าไหร่ฟีนิกซ์เอาคืนบ้างครับโจมตีแถวหลังเปี้ยงโอ้โห โกเคสึก็แทบหงายเหมือนกันครับจังหวะนี้โบลอสยังยืนแบบขาสั่นๆครับจังหวะนี้เอาคืนไหมฟีนิกซ์เปี้ยงเรียบร้อยครับ ตายไปแล้วครับฟีนิกซ์มีตายเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ฟีนิกซ์ฝั่งซ้ายเอาคืนบ้างครับเปี้ยงโอ้โหไม่สะกิดนะครับแสดงว่าฝั่งขวานี่โกเคสึปั้นมาค่อนข้างดีนะครับผมอึดเลยนะครับ เอาครับโกเคสึโอ้โห เบลซากาดก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับจังหวะนี้ ไฟที่เต็มตัวไปหมดแล้วนะครับดอกนี้ยืนยังไหวอยู่หรือไม่ไหวครับเรียบร้อยครับเมลซากาดล่วงไปหนึ่งตัวครับโบลอสยังไงครับฟีนิกซ์รอบนี้ต้องหวังผลแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โหซ้ำสองเต็มอย่างนี้ยังไม่สะกิดนะครับดูครับโกเกนสึยังแทบไม่สะกิดนะครับยืนนิ่งๆให้ต่อยได้เลยนะครับ แต่ว่าฟีนิกซ์ฝั่งขวานี่ก็รู้สึกว่าจะทนทานนะครับตายเกิดได้หลายรอบแล้วนะ ยังไม่ไปสักทีนะครับฟื้นมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> โบลอสยังยืนไหวหรือเปล่าครับ โอ้โหโบลอสบอกไม่หวั่นไหวครับ มาอีกแล้วครับโบลอสลูกเตะดอกนี้ เปี้ยง ไม่แพ้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับโอ้แต่ยอมรับครับอึดจริงๆครับทั้งฟีนิกซ์และโกเคสึนะครับยอมใจเลยนะครับคู่นี้นี่ถือว่าทั้งอึดทั้งแรงทั้งคู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าเอามาลองปั้นดูนะครับโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ